เรามาถึงแบบฝึกหัดบทที่สามแล้วนะครับ เป็นแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง อยู่ในหน้าที่ เก้าสิบสี่ โจทย์คำถามข้อที่หนึ่งบอกว่าให้เติมคำตอบลงไป โดยใช้แผนภูมินะครับ ใช้แผนภูมิเป็นเนี้ยเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลจากเนี้ยไปทำการตอบคำถามนะครับ โดยข้างล่างเขาจะมีเว้นว่างเอาไว้ให้เราตอบคำถามเนาะ ว่าถามอะไรตอบไปอันนั้น โอเค เอาแค่นี้ ทีนี้ดูแผนภูมินะครับ ดูเป็นไหม แผนภูมิที่เราเห็นตรงนี้ก็คือแผนภูมิแท่งนะครับ หรือว่ากราฟแท่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ เรื่องเกี่ยวกับนักเรียนชั้นปหนึ่งถึงปหก ก็คือที่อยู่ในโรงเรียนนี้นะครับ ยืมหนังสือเนาะ ยืมหนังสือไปจากห้องสมุดนี่เอง ว่าแกน y นะครับ ด้านแกนตั้งเนี่ยนะครับ แกนตั้งแกน y เนี่ย เราจะเห็นตัวเลขนะฮะ ซึ่งบอกระดับของจำนวนคนนะครับ บอกปริมาณจำนวนคน อย่างปหนึ่งเนี่ยครับ ความสูงของกราฟแท่งอยู่ตรงระดับที่ ห้า ก็หมายถึงว่าอะไรครับ นักเรียนชั้นปหนึ่ง ห้า ห้า อะไรเอ่ย ห้า คนนะครับ นักเรียนชั้นปหนึ่ง ห้า คน ยืมหนังสือออกจากห้องสมุดในหนึ่งสัปดาห์นี้ เห็นไหม ข้อสองคืออะไรครับ อ่ะ ปสอง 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 นักเรียนชั้นปสอง ทั้งหมด แปด คนนะครับ แปด คน ยืมหนังสือจากห้องสมุดนะครับ โอเค เราจะใช้แผนภูมิอันนี้ไปทำการตอบคำถามข้างล่างนะครับ แผนภูมินี้แสดงเกี่ยวกับอะไรนะครับ เกี่ยวกับดูตรงนี้ครับ แผนภูมินี้แสดงเกี่ยวกับจำนวนนักเรียนชั้นปหนึ่งถึงปหกที่ยืมหนังสือจากห้องสมุดโรงเรียนในสัปดาห์หนึ่ง ฉะนั้นเราตอบคำถามเข้าไปครับ ตามชื่อข้างบนที่วงไว้ตะกี้เลยครับ จำนวนนักเรียนล้อไปตามข้อมูลที่แผนภูมิแสดงเอาไว้นะครับ ข้อที่สองเรียงลำดับชั้นตามจำนวนนักเรียนที่ยืมหนังสือจากมากไปหาน้อย มากคืออะไรครับ แผนภูมิเนี่ยนะครับ มากก็คือสูงที่สุดนะ ฉะนั้นก็คือปหกใช่ไหมครับ เราจะเห็นได้เลยครับ ปหกสูงที่สุดครับ เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยเริ่มที่ปหกก่อนเลย ถัดมาคืออะไรครับ นี่ปหกถัดลงมาเป็นตัวนี้ครับ ก็คือปสี่ถัดลงมาจากปสี่อะไรสูงกว่ากันตรงนี้ครับนะ ปสาม ปห้า ปสอง และปหนึ่งครับ โอเคนะ เรียงลำดับลำดับความสูงเลยนะฮะ เพราะยิ่งสูงก็คือยิ่งมาก เพราะว่าเราอ่านค่าจากตัวเลขใช่ไหม อ่านค่าจากตัวเลขที่อยู่ทางด้านแกน y นะครับ โอเค มาที่ข้อที่สาม สัปดาห์นี้มีนักเรียนชั้นปหนึ่งถึงปหกยืมหนังสือ แล้วข้างหลังบอกว่าเป็นคนนะครับ ก็คือยืมกี่คนนั่นเองครับ ฉะนั้นเราต้องทำไงครับ เอาตัวเลขแต่ละชั้นนะครับ ที่ยืมหนังสือมาบวกกันนะครับ เอาตรงนี้นะ ห้า ใช่ไหมครับ บวก แปด บวก สิบเอ็ด บวก เท่าไหร่ครับ สิบสาม บวก สิบ แล้วก็บวกเท่ากับ สิบเก้า นะครับ จะอยู่เท่าไหร่เอ่ย บวกแล้วได้ที่ หกสิบหก คน โอเคไหมครับ มาที่ข้อที่สี่ นักเรียนชั้นปหกยืมหนังสือมากกว่านักเรียนชั้นปหนึ่ง แล้วก็ข้างหลังเป็นคนนะ ข้างหลังเป็นคนก็คือยืมมากกว่ากี่คนนั่นเอง ปอะไรนะ ปหก กับปหนึ่ง เอาปหกตั้งนะครับ กี่คนนะตรงนี้ สิบเก้า ป่ะ ลบด้วยห้า เหลือทั้งหมดเท่ากับ สิบสี่ คนครับ สัปดาห์นี้มีนักเรียนยืม ข้อห้าแล้วนะ สัปดาห์นี้มีนักเรียนยืมหนังสือเฉลี่ยชั้นละกี่คน ทำยังไงครับ ค่าเฉลี่ย เอาปหนึ่ง ปสอง ปสาม ปสี่ ปห้า ปหก เอาทุกชั้นมาบวกกันนะครับ บวกกัน แล้วก็จากนั้นได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ เอามาทำการหารด้วยกี่ชั้นครับ หก ชั้น หารด้วยหก นะครับ รวมทั้งหมดแล้วก็หารหก แล้วก็หารด้วยหกนะครับ ลองรวมดูครับ แล้วก็หารดูได้คำตอบออกมาครับ ได้เท่ากับ สิบเอ็ด คน แค่นี้เองครับ สำหรับโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะครับ ไม่ยากอะไรมากนะครับ เป็นเรื่องของการอ่านค่าของแผนภูมิเท่านั้นเองครับ แล้วเอามาทำการตอบคำถามเนาะ ข้างบนก็คือเป็นข้อมูลนะครับ ที่เป็นตัวหนังสือข้างบน จากนั้นอ่านอ่านตามความสูงนะครับ ของกราฟแต่ละแท่งนะฮะ แต่ละแท่งก็คือแต่ละชั้นนั่นเองนะครับ โอเค เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับ เอาไว้ไปเจอกันในหน้าต่อไปครับ